วัดบูรพาพิทยารามนะคะจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยาราม และท่านพ่อเจ้าคุณพระพิสารธรรมคุณ มรณภาพครบ 33 ปี อีกทั้งยังมีการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่พระสงฆ์รวมทั้งสามเณรประจำปี 2557 ค่ะ ได้มีการจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยาราม รวมทั้งท่านพ่อเจ้าคุณพระพิสารธรรมคุณ เนื่องในโอกาสที่มรณภาพครบรอบ 33 ปี โดยพิธีการนายสมชายลี้วงศกรนายอำเภอท่าใหม่ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสทำพิธีจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนฝ่ายสงฆ์ได้มีพระเดชพระคุณพระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีสวด โดยมีพระเถระสมณศักดิ์จำนวน 25 รูปได้ร่วมสวดมนต์ด้วย จากนั้นได้มีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 257 รูป ก่อนที่ช่วงบ่ายจะมีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรที่สามารถสอบบาลีสนามหลวงได้ และพระภิกษุสงฆ์ที่เรียนจบในหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาการจัดการเชิงพุทธในปี 2557 ด้วย นอกจากนี้ได้มีพิธีมอบตราตั้งเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสอนพระปริยัติธรรมพร้อมถ่ายรูปร่วมกันถือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ